สวัสดีนะคะ อรณัฐ อานามวัฒน์นะคะ ดูแลพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ก็จะมีอำเภอเมือง อำเภอมะขาม อำเภอแหลมสิงห์ อำเภอขลุง แล้วก็พื้นที่เพิ่งเพิ่มเติมเข้ามาเมื่อเดือนกุมภาปี 67 ก็คือในส่วนของท่าใหม่ซิตี้ ก็จะมีอำเภอท่าใหม่ อำเภอนายาอาม อำเภอแก่งหางแมว แล้วก็อำเภอเขาคิชกูฏค่ะ ก็ในช่วง1ปีที่ผ่านมานะคะ มันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงในหลายอย่าง ไม่ว่า ลูกค้าที่มาแบบแปลกใหม่แล้วก็ในเรื่องของแพลตฟอร์มที่เราก็เพิ่มเติมกันเข้ามากระตุ้นกันให้มากขึ้น แล้วก็ในส่วนของลูกค้าที่เป็น walk in โดยทั่วไปก็มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของสินค้าที่เขาเคยขายกัน ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะทราบแล้วว่าเบสเนี่ย รับพัสดุที่เป็นขนาดชิ้นใหญ่ที่มีน้ำหนัก ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ ลูกค้าของเราก็เริ่มมี ทั้งหน้าร้านแล้วก็ที่เป็นออนไลน์เข้ามาที่ในส่วนของชิ้นใหญ่ๆ อย่างเช่น อาหารสัตว์กระสอบหนึ่งมันก็อยู่ที่ประมาณ 25 กิโล แล้วก็ปุ๋ยอะไรพวกนี้ปุ๋ยที่เป็นแกลลอนนะคะ ก็คือ มีเพิ่มขึ้น แล้วก็โต๊ะเก้าอี้ที่มันของมีน้ำหนักทั้งหลายแหล่ค่ะ ถูกใจ ลูกค้ามีเสียงตอบรับกับเรามากขึ้นที่อยากให้เราทำพัสดุชิ้นใหญ่ เขาเข้าใจในเรื่องของข้อกำหนดของเราว่าการแพ็คต้องยังไงขนาดต้องประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าในช่วงผลไม้หลักของเราก็คือจะเป็นทุเรียน เงาะ มังคุด แต่ว่าผลไม้แต่ละประเภทมันจะทยอยออกกันเป็นช่วงๆ ช่วงแรกอาจจะเป็นทุเรียน แล้วก็มังคุด แล้วก็เป็นเงาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือประปรายเป็นผลไม้อื่นๆ อย่างลำไย เราก็มีนะคะ อะโวคาโด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สละ แต่ทีนี้ว่าในเรื่องหลักๆของเราคือทุเรียน เป็นไฮไลท์ของจันทบุรี เพราะฉะนั้นสินค้าของทุเรียนเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีน้ำหนัก กล่องนึงเนี่ยที่ลูกค้าส่วนใหญ่มาส่งกันเนี่ยต้องมีไม่ต่ำกว่า 10 กิโล กล่องบรรจุภัณฑ์เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจหลักของการ packing เพราะว่ากว่าจะถึงปลายทางกว่ามันต้องเคลื่อนย้ายระหว่างทาง เพราะฉะนั้นป้องกันไม่ให้กล่องมันเสียหาย เราก็จะใช้กล่องที่มีความแข็งแรง แล้วก็ ในการติดเทปหรือใดๆก็ตามเนี่ย ให้มันรัดกุมค่ะสำหรับในการส่งผลไม้ช่วงปีที่ผ่านมานะคะ เราค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการส่ง ส่วนหนึ่งคือ ต้อง ยกความดีความชอบให้กับน้องๆ CS ที่เขาขยันตามงานให้ ขอความร่วมมือจากสาขาปลายทางว่าพัสดุนี้ของเราคือผลไม้ หน้ากล่องเราก็คือจะโน้ตว่าอันนี้คือผลไม้นะ สินค้าจะต้องอยู่ในเงื่อนไขที่เรากำหนดว่าต้องเป็นกล่องที่เหมาะสม การแพ็คที่เหมาะสม หรือผลไม้เนี่ยจะต้องไม่อยู่ในระยะเวลาที่ สุกจนเกินไปการสุกเนี่ยพวกเราก็จะพอมองออกว่าขนาดไหนคือเรียกว่าสุก ค่ะน้องๆก็จะช่วยกันดูลูกค้าก็เข้าใจก็ไม่มีปัญหากับเรื่องตรงนี้ค่ะที่ลูกค้าจะไม่พอใจถือว่าน้อยมากเพราะเข้าใจว่าบางคนส่งของอยากไปให้ญาติพี่น้องได้ทานของอร่อย เขาก็อยากให้ถึงเร็วๆแต่คือ เราก็ค่อนข้างที่จะดูแลแล้วก็คือเข้าถึงกับลูกค้าตลอดมีอะไรก็คืออัปเดตแจ้งข่าวสารเขาตลอดว่าถึงตรงนั้นถึงตรงนี้แล้วนะอะไรอย่างนี้เดี๋ยวรอรับด้วยนะบอกกับ ผู้รับด้วยว่าให้รอรับโทรศัพท์นะอะไรอย่างเงี้ยว่าพนักงานก็จะเข้าไปส่งเขาก็โอเคเขาก็จะกระตือรือร้นในการช่วยเหลือเราด้วยในส่วนหนึ่งเบื้องต้นค่ะ ลูกค้าที่มาส่งกับเราเป็นทั้งลูกค้าที่เดินเข้ามาส่งเองที่ส่งแบบกล่องสองกล่องไปให้ญาติพี่น้องให้เพื่อนฝูงเขาทานกันของอร่อยแล้วก็มีกลุ่มแม่ค้าออนไลน์ที่เขาจะไลฟ์สดกันบางกลุ่มเนี่ยเขาจะไปไลฟ์ในล้งเลยล้งผลไม้พอถึงเวลาเขาก็จะเรียกเราเข้าไปรับ ค่ะเขาก็จะ ตรงนั้นจะมียอดในการส่งของเราค่อนข้างเยอะค่ะเอสของเรารับผลไม้ทุกคนก็ดีใจว่าโอเคหาที่ส่งได้สาขาจันทบุรีนะคะอยู่บริเวณตรงข้ามโรงเรียนวัดคลองน้ำใส ค่ะแล้วก็สาขาแหลมสิงห์จะอยู่ เลยแยกตลาดพิ้วลงไปประมาณสัก3 กิโลแล้วก็พื้นที่สุดท้ายคือเขตท่าใหม่อยู่ที่แยกเนินสูงนะคะ ถ้าสะดวกที่ไหนเชิญเข้ารับบริการได้ที่นั่นน้องๆของเรายินดีต้อนรับหมด สินค้าทุกอย่างเราแพ็คให้เรายินดีให้คำแนะนำทุกอย่างค่ะมีกล่องมีอุปกรณ์ไว้รองรับสำหรับลูกค้าทุกท่านทุกประเภทฝากด้วยนะคะถ้ามาไม่ถูกโทรมาได้เลยค่ะ 093-072-8941 พวกเรายินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
BEST Express ไปไหนไปกัน Everywhere with you.